เลยกูก็ปีกยากเย็นอีก
หมา
ปากหมา
เราต้องย้อนคลิปมาแล้ว เอาลงมาขึ้นเอาขึ้นมาลง <laughs> ตลก
อะไร นี่มันถ้ำเนี่ยเจอทางนู้นจ้ะ ไปละ
ตามลูกศร
ไปทางนู้น
เฮ้ยเราอ่ะต้องย้อนสอน เออถูกแล้วแหละหมามันมาทางนั้นอ่ะ
เดินย้อนสอน
แล้วอ้อมไปทำไมอ่ะ เออว่ะตรงนี้ก็ลงมาได้ ตานมองทางไว้ลูกนั่นแหละหมาไปทางไหนก็ไปทางนั้นแหละ
ไกด์นำทางครับ
นำอะไร ตามภาษาอะไรวะ
เราใช้ไกด์
มันเข้าไปเล่นในถ้ำขนาดนี้
หมา ตานทำดีๆหมามันบ่นตั้งแต่แรกแล้วทางขึ้นมึงไปลงทางลงมึงจะขึ้น
รีบและ
เริ่มมีปัญหากับเข่า เจ็บเข่านิดนึง มันมุดหน่อยเดียว มันอ้อม
ถูกแล้ว
เออ ฮะ มันอ้อม
ทางนี้ที่กัปตัน อันนั้นก็ได้มา
อะไรก็ได้
มันไม่ได้เข้าไปในถ้ำแบบนั้น ดูในคลิปอะมันลอดเฉยๆ
เข้าไปแล้วชี้ไปนะ
ก็หมามันไปทางนั้นน่ะ นี่ไงเขาลอดวางหินเนี่ยออกไป
โอ้โห โอ้
อ้าวเลี้ยว เดี๋ยวถ่ายให้ตอนมุด ตัน โอ้ยเราก็ใกล้ออกแล้วดิพอเนี่ยขึ้นไปอีก ลงไป
หัวแตก ไกลครับ